สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องฮักนะอีสานนะคะ มื้อนี้เราสิมาเว้า อ่า กันเรื่องผลหมากรากไม้ที่เราปลูกไว้รอบๆสวนทุเรียนนะคะ ว่าเราปลูกอิหยังแหน่รอบสวนทุเรียน พื้นที่หลังจากที่เราปลูกทุเรียนแล้ว เราสิบ่ค่อยปล่อยให้มันว่างนะคะพี่น้อง อ่า อย่างอันนี้ก็เป็นมะละกอฮอลแลนด์นะคะ มะละกอฮอลแลนด์ ก็ปลูกสิบกว่าต้นละพี่น้อง แล้วก็มีมะละกอต้นเตี้ยก็ปลูกสามต้นเนาะค่ะ ก็มีฝรั่งกิมจู ฝรั่งกิมจูนี่ลงหลายต้นอยู่พี่น้อง จำบ่ได้ว่าจักต้นน่ะ เกือบสิบต้นละ อันนี้กำลังเป็นดอกแล้วเด้ค่ะพี่น้อง บัดนี้ก็ ก็สิเป็นข้าวโพด ข้าวโพดนี่เราปลูกให้มันเป็นพี่เลี้ยงทุเรียนไปในโตเลยพี่น้อง เราสิปลูกไว้ข้างๆหลุมทุเรียน คือเทิงคูทุเรียนเลยอะค่ะ อย่างอื่นเราสิฝาก อ่า ปลูกไว้ ข้างนอกเนาะค่ะ แต่ว่าเทิงคูทุเรียนนี่เราสิปลูก ข้าวโพดไว้ เพราะว่าข้าวโพดนี่เป็นข้าวโพดที่มันใหญ่ไวเนาะค่ะ มันสิสูงเป็นพี่เลี้ยงทุเรียนไปในโต อย่างบัก บักหุ่งนี่เราสิปลูก ร่องระหว่าง ระหว่างคูทุเรียน คือทุเรียนนี่เราสิยกร่องเนาะค่ะ ทุเรียนนี่เราสิยกร่อง อันนี้ก็สิเป็นแตงโม แตงโมเราก็สิปลูกสอง สองอย่างเนาะค่ะ เป็นแตงโมสีแดง ทั่วไปกับแตงโมพันธุ์น้ำผึ้ง ก็คือเนื้อสีเหลืองเนาะค่ะ อันนี้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ซึ่ง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ทุกสวนทุเรียนต้องมีนะคะ เพราะว่าเราเฮ็ดเองขยายเอง เพื่อว่าเราสิได้เอาไปผสมน้ำแล้วก็รดราด โคนต้นทุเรียนนะคะ อันนี้ก็สิเป็นบักพริก บัก บักพริกกะเหรี่ยงนะคะ บักพริกกะเหรี่ยงที่ปลูกไว้ ก็หลายต้นอยู่ค่ะพี่น้อง มีผักมีอิหยังปลูก ปลูกลงหมดเลย อ่า พื้นที่ สิบ่ปล่อยให้พื้นที่ว่าง ไอ้เห็นเขียวๆหลายๆนั่น หญ้านี่ก็เอามาปลูกเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าหญ้าเกิดธรรมชาตินะ อ่า เป็นหญ้าที่ปลูกสำหรับ อ่า เลี้ยงงัว ซึ่งเราเอาไปขายก็ได้ เอาไว้เลี้ยงงัวในบ้านเราก็ได้ นี่แตงโมกำลังงามเลยค่ะพี่น้อง น่าสิกำลังเริ่มออกดอกแล้วค่ะตอนนี้
สวัสดีค่ะแม่วัน แม่วันสวัสดีค่ะ
หญ้าที่เราปลูกนี่ก็เป็นหญ้าสายพันธุ์กินนี่บอมบอซ่านะคะ ปลูกสามสี่ร่องพู้นล่ะค่ะพี่น้อง สี่ห้าร่องล่ะ เพราะว่า อ่า พี่สาวน้องสาวเพิ่นก็เลี้ยงงัวกันหลายเนาะค่ะ เอื้อยอ้ายทางบ้านเพิ่นเลี้ยงงัวกันหลาย ก็พากันปลูก ปลูกไว้ เหลือจากให้งัวกับของกินแล้วก็จั่งขายเนาะค่ะพี่น้อง เว้าง่ายง่ายว่าในพื้นที่อะแทบบ่มีหม้องว่าง อ่า บางอย่างก็บ่ได้ถ่ายรูปมานะคะ อย่างอินทผลัมนี่ก็ลงสองสายพันธุ์คือกัน ก็สิมีสี สีเหลืองกับสีแดงนะคะ เป็นสายพันธุ์บาย บาฮิม อีกสายพันธุ์หนึ่งจักสายพันธุ์อิหยังจำบ่ได้ ชื่อหลายก็จนว่าจำบ่ได้พี่น้อง กินดิบก็ได้ กินสุกก็ได้นะคะ ที่นี่ก็มีละมุด ทุกอย่างที่เอาไปนี่ก็คือเป็นพันธุ์เสียบยอดทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้อง ละมุดนี่เป็นละมุดลูกใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง หน่วย หน่วยใหญ่ส่ำใหญ่กว่ากำปั้นเราอีก ส่ำไข่ห่านพู้นล่ะค่ะพี่น้อง ก็สิมีลำไย ลำไยน่าสิประมาณสามต้น แล้วก็มะยงชิด มะปราง เงาะ มะยงชิดพันธุ์ทูลเกล้า แล้วก็มีลิ้นจี่เนี่ย อ่า ลิ้นจี่ไร้เม็ด สิมีลิ้นจี่ไร้เม็ดอยู่ประมาณสี่ต้น เงาะโรงเรียนนาสาร แล้วก็เงาะสี เงาะสีเราก็ลงเนาะค่ะ ก็หลายหลายอย่างคละคละกันไปล่ะพี่น้อง ปลูก ปลูก ปลูกหลายอีหลี ผลไม้ก็ปลูกหลาย เนื้อ เนื้อที่ เนื้อที่ที่ปลูกทุเรียนนี่รู้สึกว่าประมาณสามไร่เกือบสิบ เกือบสี่ไร่พี่น้อง ต้นก็สดใสดีอยู่ค่ะพี่น้อง ทุเรียนก็ได้ เห็นแล้วก็มีแรงใจอยู่ ทุเรียนทั้งหมดนี่เราปลูกน่าจะร้อยต้นได้นะคะพี่น้อง นับคร่าวๆ คร่าวๆ รอบแรกที่ลงไปนี่ อ่า ส่วนที่ตายก็คือสี่ต้น ซึ่งเปอร์เซ็นต์มันก็น้อยเนาะค่ะพี่น้อง เรา อ่า เราเผื่อไว้น่ะประมาณร้อยหนึ่งก็ประมาณยี่สิบต้นที่ตาย แต่ว่านี่เพิ่นตายแค่สี่ สี่ต้นก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดี บัดทีนี้รอบนี้เราคิดว่าเราสิลง เป็นต้นถอนเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ารอบแรกอะเราลงต้นใหญ่ เราเอาต้นใหญ่ลง แล้วบัดทีนี้มัน มันได้ตัดรากขดหลายพี่น้อง ได้ตัดรากขดหลายบัดการฟื้นตัวของของต้นไม้อะ มันค่อนข้างช้า รอบนี้ รอบนี้ฮักนะอีสานก็เลยมีความคิดว่า <coughs> สิสั่งต้นถอนมาลงต้นถอน ณ ที่นี้ก็หมายความว่า ต้นที่เขาเพาะเมล็ดแล้วเขาเสียบยอดมาให้แล้วเขา พอเสียบยอดได้ติดปุ๊บ เขาก็ถอนมาให้เราเลยนะคะพี่น้อง เรามาชำเอง เราดูแลเองตั้งแต่ที่แรกเลย มันสิบ่ได้ตัดรากขด ประมาณเราเลี้ยงไว้ประมาณสองเดือน พอมันมีใบแก่เพื่อที่ว่าได้สังเคราะห์แสง เราก็จั่งเอาไปลงเนาะค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นถ่ายให้เบิ่งบริเวณรอบๆเนาะค่ะ ตอนนี้หญ้าก็เริ่มปกคลุมแล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่าก็ย่างเข้าสองเดือนแล้วเนาะ นี่คือรุ่นแรก เราก็สิปลูก อ่า ปลูกต้นไม้ที่เพาะจากเมล็ดแซมไว้พร้อมเนาะค่ะพี่น้อง เพื่อว่าเพิ่นได้อายุได้ประมาณเจ็ดแปดเดือน เราก็สิไปเสริมรากให้เพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง มันก็สิเฮ็ดให้ทุเรียนเรานี่ใหญ่ไว เขียวเลยค่ะพี่น้อง อันเทิงคูนี่คือหญ้าธรรมชาติค่ะ แต่ว่าไอ้ตรงร่องข้างๆคูทุเรียนนี่ก็คือเป็น เป็นหญ้าที่เราปลูก กินนี่บอมบอซ่านะคะ เป็นหญ้าที่เราปลูก เนี่ยก็สดใสดีอยู่ค่ะพี่น้อง แนวโน้มก็ถือว่าดีใช้ได้เลยค่ะ กำลังฟื้นตัวใบกำลังเขียวปีเลย อากาศยามมื้อเช้าก็ถือว่าสดชื่นใช้ได้ทั้งคนทั้งต้นไม้ล่ะค่ะพี่น้อง ทั้งคนทั้งหญ้าทั้งต้นไม้หมู่นั่นล่ะ นี่เป็นบริเวณกว้างติดไอ้ที่ปลูกทุเรียนนี่คือเป็นเนื้อที่เดียวกันเลยพี่น้อง ตั้งแต่กี้เราปลูกมันสำปะหลังเนาะค่ะ ปลูกมันสำปะหลังมาตั้งแต่ฮักนะอีสานเป็นเด็กน้อยพู้นล่ะ จนว่าซุมื้อนี้ก็จักว่าจักปีแล้วพี่น้อง สิบยี่สิบกว่าปีแล้วมั้งตั้งแต่เพิ่นปลูกมานี่ แต่ปีนี้น้องสาวว่าอั่น สิเพิ่นเซาปลูกว่าเอื้อยสิเฮ็ดหยัง เอื้อยก็เอามาเฮ็ดหนูสิเฮ็ดช่วยเพิ่นว่า เราก็เลยเอาอั่นทุเรียนไปลง ก็ให้เบิ่งพอประมาณเนาะค่ะพี่น้อง นี่คือรุ่นแรก คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ